สวัสดีครับทุกท่าน ยินดีต้อนรับสู่ช่อง Crypto Man วันนี้ผมมีข่าวร้อนข่าวใหญ่ที่กำลังเขย่าวงการคริปโตเคอเรนซีและเป็นประเด็นที่คนทั่วโลกจับตามอง นั่นก็คือข่าวความคืบหน้าของคดี Do Kwon อดีต ซี อี โอ และผู้ก่อตั้ง Terraform Labs ครับ
เปิดประเด็นร้อน Do Kwon ขอขยายเวลา คุณคงจำเหตุการณ์ล่มสลายของ TerraUSD หรือ UST และ LUNA ในเดือนพฤษภาคม สองพันยี่สิบสอง กันได้ใช่ไหมครับ เหตุการณ์นั้นสร้างความเสียหายมหาศาลกว่า สี่สิบถึงหกสิบ พันล้านดอลลาร์ และทำให้ Do Kwon กลายเป็นที่จับตามองของทั่วโลก วันนี้ทีมทนายของ Do Kwon ได้ยื่นคำร้องร่วมกับอัยการสหรัฐ ขอขยายเวลาในการยื่นคำร้องก่อนการพิจารณาคดีออกไปอีก สอง สัปดาห์ จากเดิมวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม สองพันยี่สิบห้า เป็นวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันยี่สิบห้า ครับ
ทำไมต้องขอขยายเวลา เหตุผลที่แถลงคือ การเจรจาที่มีประสิทธิผล ระหว่างทีมทนายและอัยการยังคงดำเนินไปอย่างต่อเนื่อง และที่สำคัญคือ การจากไปของอัยการนำในคดีนี้ทำให้ทั้งสองฝ่ายต้องการเวลาเพิ่มเติมในการหารือ และจัดการเอกสารหลักฐานจำนวนมหาศาล นี่ไม่ใช่เรื่องเล็กๆนะครับ เพราะหลักฐานในคดีนี้มีมากถึง หก เทราไบต์ ลองนึกภาพดูสิครับว่ามันมากแค่ไหน โทรศัพท์มือถือ สี่ เครื่องที่ต้องปลดล็อก เอกสารภาษาเกาหลีที่ต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษ นี่คือความท้าทายที่ทำให้คดีนี้มีความซับซ้อนและใช้เวลานาน ทำไม Do Kwon จึงสำคัญและผลดีต่อผู้ถือ LUNC คดีของ Do Kwon เป็นคดีประวัติศาสตร์ในวงการคริปโตครับ เพราะเขาถูกตั้งข้อหาถึง เก้า กระทง ตั้งแต่การฉ้อโกงสินค้าโภคภัณฑ์ การฉ้อโกงหลักทรัพย์ การฉ้อโกงผ่านการสื่อสาร ไปจนถึงการฟอกเงิน หากผิดจริงเขาอาจต้องรับโทษจำคุกสูงสุดถึง หนึ่งร้อยสามสิบ ปีเลยทีเดียว นอกจากคดีอาญาเขายังถูกกลตสหรัฐหรือ SEC ตัดสินให้จ่ายค่าปรับและชดเชยความเสียหายในคดีแพ่งรวม สี่จุดห้า พันล้านดอลลาร์ แล้วตัว Do Kwon เองก็ต้องรับผิดชอบส่วนตัวถึง สองร้อย ล้านดอลลาร์ ตัวเลขเหล่านี้มันมหาศาลมากครับ และสะท้อนให้เห็นถึงความรุนแรงของผลกระทบที่เกิดขึ้น
แต่แล้วมันจะส่งผลดีกับผู้ถือ LUNC ยังไง นี่คือประเด็นที่น่าสนใจครับ การที่ทั้งสองฝ่ายมีการเจรจากันอย่างมีประสิทธิผล และการที่ Do Kwon ขอขยายเวลาเพื่อเจรจานั้น อาจนำไปสู่ข้อตกลงรับสารภาพหรือ Plea Deal ได้ครับ การเจรจานี้อาจช่วยลดความรุนแรงของข้อหา หรือลดโทษจำคุกที่ Do Kwon อาจต้องเผชิญลงได้ ประเด็นสำคัญอีกอย่างคือการต่อสู้ทางกฎหมายที่ทีมทนายของ Do Kwon กำลังทำอยู่ นั่นคือการโต้แย้งว่าโทเค็นของ Terraform Labs อย่าง UST และ LUNA ไม่ใช่หลักทรัพย์ ตามเกณฑ์ของ Howey Test ซึ่งเป็นเครื่องมือที่ก.ล.ต.ใช้ในการพิจารณา หากศาลตัดสินว่าไม่ใช่หลักทรัพย์ ก็อาจส่งผลดีอย่างมากต่อคดีของ Do Kwon และเป็นบรรทัดฐานสำคัญสำหรับวงการคริปโตในอนาคต
ลองย้อนกลับไปดูคดีของ Ripple กับ SEC ที่มีการฟ้องร้อง XRP ว่าเป็นหลักทรัพย์หรือไม่ สุดท้าย Ripple ก็สามารถยุติคดีด้วยการจ่ายค่าปรับ ห้าสิบ ล้านดอลลาร์ คดีนี้อาจเป็นตัวอย่างที่ดีที่ Do Kwon และทีมทนายนำมาใช้ในการเจรจาหาข้อตกลงได้ครับ ดังนั้นสำหรับผู้ที่ถือ LUNC หรือติดตาม Terra Classic อยู่ การที่คดีนี้มีความคืบหน้าไปในทิศทางของการเจรจา อาจเป็นสัญญาณที่ดีว่าคดีอาจจะไม่ได้ดำเนินไปอย่างดุดันที่สุด และหากมีข้อตกลงเกิดขึ้นจริง หรือหาก Do Kwon สามารถชนะในประเด็นที่ว่าโทเค็นเหล่านี้ไม่ใช่หลักทรัพย์ ก็อาจส่งผลเชิงบวกต่อความเชื่อมั่น และราคาของ LUNC ในอนาคตได้ครับ
เราเรียนรู้อะไรจากคดี Do Kwon คดีของ Do Kwon ไม่ใช่แค่เรื่องราวการล่มสลายของโปรเจกต์คริปโต แต่ยังเป็นบทเรียนสำคัญสำหรับนักลงทุนและผู้ประกอบการในวงการนี้ครับ ความสำคัญของกฎระเบียบ คดีนี้ตอกย้ำความสำคัญของการกำกับดูแลและกฎระเบียบในโลกคริปโตที่ยังใหม่และไร้กรอบ ความเสี่ยงของการลงทุน เตือนให้เราเห็นถึงความผันผวนและความเสี่ยงที่สูงมากในการลงทุนในสินทรัพย์ดิจิทัล โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโปรเจกต์ที่มีโครงสร้างซับซ้อน บทบาทของเทคโนโลยี การตรวจสอบหลักฐานกว่า หก เทราไบต์ การปลดล็อกโทรศัพท์ การแปลเอกสาร แสดงให้เห็นถึงความท้าทายทางเทคนิค ที่หน่วยงานบังคับใช้กฎหมายต้องเจอในการสืบสวนคดีที่เกี่ยวข้องกับบล็อกเชน สำหรับพวกเราในฐานะนักลงทุน เราควรตั้งคำถามเสมอว่า เราเข้าใจในสิ่งที่เราลงทุนมากพอแล้วหรือยัง และเราได้ประเมินความเสี่ยงอย่างรอบด้านแล้วใช่ไหม สรุปแล้วการขอขยายเวลาของ Do Kwon เป็นการเคลื่อนไหวที่น่าจับตาในคดีประวัติศาสตร์นี้ ซึ่งอาจนำไปสู่การเจรจาข้อตกลงที่สำคัญ และเป็นบรรทัดฐานใหม่สำหรับกฎหมายคริปโตเคอเรนซีในอนาคตครับ สำหรับใครที่สนใจติดตามข่าวสารและบทวิเคราะห์เจาะลึกแบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ และกดติดตามช่อง Crypto Man ของเรานะครับ เพื่อไม่พลาดทุกความเคลื่อนไหวในโลกคริปโตที่กำลังเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็ว วันนี้ผม Crypto Man ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ